สวัสดีครับ ผมนุแอดมินช่อง หนึ่งศูนย์เจ็ด เคลับออนไลน์ เรื่องง่ายๆ เกี่ยวกับคัดลอกลิงก์แฟนเพจ Facebook แต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับหลายๆ คนใช้คอมพิวเตอร์ พี ซี iPad ก็ไม่ใช่เรื่องยากครับ เข้าไปในเบราว์เซอร์แล้วช่อง ยู อาร์ แอล กดคัดลอกจบข่าวเลย แต่นี่คือแอปพลิเคชัน Facebook ไม่ว่าจะ iPhone หรือ Android นะครับ ก่อนจะเข้าไปเจาะลึกขั้นตอน แนะนำบริการดีๆครับ ดูแลปรับปรุงเพจ เรียนยิงแอด หรือสร้างจุดเช็คอินต่างๆ เบอร์โทรผมมุมซ้ายหน้าจอนะ แบ่งเป็น สอง กรณีครับ คือเพจโปรไฟล์ที่มันที่มันขึ้นว่าเปลี่ยนเลย หรือเขาเรียกว่าเพจประสบการณ์ใหม่ขออธิบายคัดลอกลิงก์เพจแบบธรรมดาหรือคลาสสิก ตอนแรกคุณต้องเช็ค คุณต้องเช็คให้ดีว่าคุณอยู่ในฐานะ Facebook Profile หรือยังนะครับ เพราะเพจคลาสสิกเนี่ยมันจะผูกติดอยู่กับเฟซส่วนตัวก็จากตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะ Android หรือ iPhone แถบเลื่อนเนี่ยนะครับ เห็นไหมแถบเลื่อนด้านบน แล้วกดเพิ่มเติม เลื่อนนี่ครับล่างสุดเลยคำว่าคัดลอกลิงก์ไปยังเพจ หลังจากที่คัดลอกอ่าแล้วกดส่งครับ นี่คือลิงก์เพจ Facebook เมื่อตะกี้ยังไม่กำหนด ไอ ดี ผู้ใช้ มันก็จะยาวเฟื้อยแบบนี้ครับ แต่ถ้ากำหนดนะครับต่อจาก facebook dot com slash ครับเราก็สามารถกำหนดเป็นชื่อที่เราที่มันทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะนะ ไปดูกันนะ ด้านล่างของชื่อเพจของคุณในเวอร์ชั่นคลาสสิกนะ คุณจิ้มเข้าไปตรงนี้ แล้วกำหนดครับ พิมพ์ทับศัพท์ หนึ่งศูนย์เจ็ด เคล็ดลับ ผมก็ใช้แค่ หนึ่งศูนย์เจ็ด SEO ครับ แบบนี้คำที่มันที่มันทับศัพท์สอดคล้องกับชื่อเพจนะนะ ถ้าใช้ หก อักษรแล้วแล้วมันซ้ำคุณก็ลองเพิ่มอักษรเพิ่มตัวเลขแต่ขึ้นโชว์คำว่าสร้างชื่อผู้ใช้แล้วให้คุณติ๊กสร้างสร้างได้เลยทันทีครับ ควรมีโพสต์ในเพจ ควรมีการเคลื่อนไหวลงรายละเอียดในเพจก่อนที่จะกดขอชื่อผู้ใช้นะ จะผ่านง่ายครับ หาลิงก์เพจในแบบเพจโปรไฟล์ เดี๋ยวลองจิ้มเข้าไปส่องแบบนี้ แล้วกด สาม จุด นี่ครับ นี่คือลิงก์เพจโปรไฟล์ครับ มันก็คล้าย Facebook โปรไฟล์ครับ จิ้มเข้าไปด่วนๆเลยนะ ยังไม่ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนเลย กดปุ่มเปลี่ยนเลยเนี่ยคือเข้าไปจัดการไปเพิ่มแอดมินไปโพสต์ในฐานะแอดมินคือสลับ ถ้ากดเปลี่ยนเลยปุ๊บ สลับหน้าอยู่ในเฟซโปรไฟล์หรือเฟซส่วนตัว สลับกลายไปเป็นเพจโปรไฟล์ทันทีนะ มันไม่มีปุ่มให้ให้เปลี่ยนชื่อผู้ใช้เพจโปรไฟล์นะ คุณต้องไปที่ลงชื่อเข้าใช้ใน Google Chrome ครับ โอเค จากนั้นนะครับ ขอหน้าแบบ Site Desktop ครับ กดเมนูของ Google Chrome กดขอ Site Desktop ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ เปลี่ยนจาก M Facebook ช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้ให้เป็นเว็บนะครับ โอเคครับ ขั้นตอนนี้โหลดยาวนานมากครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้คุณจิ้มเข้าไปคำว่าเปลี่ยนเลย เพื่อเข้าไปจัดการเพจโปรไฟล์ที่คุณต้องการแก้ไขชื่อผู้ใช้งานหรือ ไอ ดี ผู้ใช้ของเพจ ไม่ไม่ได้หมายความว่าหัวข้อจัดการหรือแก้ไขนะ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเพจโปรไฟล์แล้ว ให้คุณกดสัญลักษณ์กดรูปโปรไฟล์ของเพจนี้มุมบนขวานะครับ คล้ายๆเฟซส่วนตัวนั่นแหละ นี่คือเพจโปรไฟล์เข้ามาแล้ว กดตั้งค่าความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนเดียวกันกับเฟซโปรไฟล์นะ กดการตั้งค่าอีกทีนึง เจอแล้วครับคุณผู้ชม ขยายหน้าจอครับ มันจะอยู่ใน มันอยู่ในหัวข้อตั้งค่า ตรงนี้ครับ คุณ คุณอาจจะคุ้นเคยหัวข้อนี้อยู่แล้ว ตั้งค่าทั่วไปของ Facebook ส่วนตัวนะ ทีนี้แก้ไข ไอ ดี ผู้ใช้เห็นไหมตรงนี้นะนี่ครับ ตรงเปลี่ยนชื่อนั่นแหละนะ ตรงนี้แก้ไข ไอ ดี ผู้ใช้จากภาษาต่างดาวนะครับ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ภาษาต่างดาวเนี่ยอ่ะสมมุติกดเข้าไป นี่ไงครับ ระบุนะครับ ระบุให้มันทับศัพท์ชื่อเพจของคุณ ชื่อออนภาบิวตี้นะครับ คุณก็พิมพ์ออนภา บิวตี้ หรือพิมพ์อะไรก็ได้ให้มันไม่ซ้ำอะครับ แล้วกดบันทึกการเปลี่ยนแปลงจบข่าวเลย วิธีการหาลิงก์เพจ คัดลอกลิงก์เพจ ส่งให้เพื่อนๆในโซเชียลอื่นๆ ใครที่ไม่มี iPad ไม่มีคอมพิวเตอร์ ไม่ได้อยู่ในโต๊ะทำงาน อุปกรณ์ไม่พร้อม มีแค่มือถือ คุณก็สามารถสร้างลิงก์หรือคัดลอกลิงก์เพจส่งให้กับลูกค้า หรือใครที่อยากจะเข้ามาส่องเพจของเราผ่านโซเชียลอื่นๆได้แบบรวดเร็วนะครับ ก็ขอบคุณในการติดตามรับชมแล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ
คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ